ทองภักดีกุหลาบขาว
ครับหนุ่มกทมนะครับพี่น้องครับหรือว่าอาวเถียรนะครับบวกตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับ
คุณช่างยนต์
เกือบห้าสิบหมวกเก้าสิบนะครับ
ศ.ราชวงศ์ลองปกป้อง
ผลงานจะเป็นยังไงนั้นลุ้นกันชมกันครับ
รับทราบนะครับ
หนุ่มกทมครับ
อ่ะเชิญพ่อแหล่ได้ครับเรียบร้อยเชิญครับ ครับขออนุญาตเลยนะขออนุญาตนะ เดี๋ยว เร็วครับเร็วครับ ไว้ครับไว้ครับ อ่า เช็คครับเรียบร้อย ยังเร็ว เร็วเร็วเร็ว ลิลลี่เรียบร้อยแล้วละลิลลี่ เรียบร้อยยกมือเลยลิลลี่ อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยอ่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากินกันได้กินกันได้ กินได้ ยกมือแล้ว ขึ้นสูงสูง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่พอครับเบิ่งข้างหลังอันนี้ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอไปก่อน หมอเอก ครับเร็วอยู่หรอก เออ มึงจะบีบเยอะมึงจะบีบเยอะเลยไป ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลาย หนุ่มกทม เอาเถียง ขอเลื่อนจงโชคดี สามสองหนึ่งไป
ดันไปลูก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 ดันไปดันไปดันไป ดันไป ที่รี่เลย
ตึ้ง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 อ่ะครับเราไม่เกี่ยวยอดกันหรอกเด้อ เกี่ยวยอดกันเด้อ ต้องขึ้นให้เร็วนะครับใจอ่อนสามสี่รอบ โอ้ยมา ราคาคุ้มสูงมาเป็นจังสันเนาะตาเลย เครื่องชีวิตเอ้ย ของดีมันจะมียี่ห้อ มันไปหากินเองมันเนาะ
นะ ก็ยังสู้ได้อยู่นะครับพี่น้องครับ
เด็กลูกจัก วางหางเรียบร้อย ฟังกาพ่อหรือไม่จากคะแนนถึงสามร้อยจะได้เกิน
ก็เสียหรอก มาสร้างสร้างไม่ได้
หางดี
หางดีครับอ่ะลุ้นกันแล้วครับพี่น้องครับ
ครับเบิ้งด้วยครับเออเบิ้งไปไปนะครับพอบาตามที่พี่น้องเห็น พอเย็น นี่ โอ้ย หนักนะครับ
หนุ่มกทม
เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป ยี่สิบผ่านไป นะ เบิ่งกันนะครับ สามสิบผ่านไปโอ้ยตาเอ้ย อ่ะแพ้ลูก แพ้แพ้แพ้ ยังทำเวลา ตึม กับพี่น้องแฟนบันเทที่เคารพรักทุกท่านนะครับเลนมีใดมีเสีย สามร้อยสี่สิบ